กราบสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพากินพาเที่ยว Channel นะคะ ค่ะวันนี้พี่ก็จะมาขอสอน แอป Roadrunner เป็นคลิปสุดท้ายแล้วกันนะคะ ทุกคนทิ้งท้ายให้น้องๆคนที่เข้าใหม่หรือคนที่กำลังศึกษาอยู่ได้เรียนรู้นะคะ ได้เข้าใจได้มากขึ้นนะคะ ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ อันดับแรกเลย เข้าไปที่แอป Roadrunner ตัวนี้นะคะ ถ้าน้องๆที่ได้เข้าที่น้องๆสมัครเสร็จแล้วนะคะ น้องๆถึงจะสามารถโหลดแอป Roadrunner ตัวนี้มาได้นะคะ น้องๆต้องคือว่าน้องๆต้องไปสมัครก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะให้ QR code ของเรามาโหลดนะคะ เราไม่สามารถไปโหลดเองใน Play Store ได้นะคะ แอปคือแอป Roadrunner ตัวนี้ที่พี่วงไว้สีเขียวๆเห็นไหมคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเรากดเข้าไปเลย เรากดเข้าไปปุ๊บนะคะ กดเข้าไป เห็นไหมคะ เห็นคำว่าเริ่มต้นไหมคะ เริ่มต้นนะคะ ถ้าตัวนี้นะคะคือว่าเริ่มต้นทำงานค่ะ คือเราถ้าสมมติว่าเราจะเข้างานใช่ไหมคะ เราเลือกกะทำงานเท่าไหร่นี่ทุกคนเห็นไหม11 โมงเห็นไหมคะ ที่พี่เลือกงานไว้ 11 โมง นี่นะคะ 11 โมงคือตัวนี้นะคะ ที่พี่เริ่มงานไว้ เลือกงานไว้นะคะ คือ 11 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ ก็พี่ก็ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วนะคะ ตอนนี้ของพี่ก็ได้เวลาที่จะเข้างานนะคะ 11 โมง 22 นาทีแล้วนะคะ พี่ก็จะทำการเริ่มต้นเข้างานเลยนะคะ ทุกคน เริ่มต้นเข้างานเลย ก็กดเข้าไปที่ ตรงคำว่า เริ่มต้นตัวนี้นะคะ กดเข้าไปที่เริ่มต้นตัวนี้นะคะ ทุกคน โอเคนะ กดเข้าไปเลยนะคะปุ๊บมันก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ เลือกอุปกรณ์นะคะ เลือกอุปกรณ์นะคะ น้องๆทุกคนต้องดูตัวนี้ให้ดีนะคะ ตรง นี้นะคะ ตรงนี้ต้องเป็นแบบนี้นะคะ แล้วด้านล่างก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะกล่องอย่างนี้นะคะ เป็นรูปกระเป๋าตังค์ค่ะ กับรูปมอไซค์นะคะ ถึงจะกดเริ่มงานได้นะคะ แต่ถ้านี่ค่ะ มันมีอีก วิธีหนึ่งนะคะ ที่กดเข้าไปคือลูกศรตัวน้อยๆตัวนี้นะคะ กดเข้าไปตรงลูกศรตัวน้อยๆตัวเนี้ยเนี่ยนะคะ ที่พี่วงไว้ให้ดูนะคะ ค่ะ กดเข้าไปเลย เลือกไปเลยตรงที่ ไหนคะทุกคน ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปจิ้มเข้าไปเลยคือตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ กดมาอีกที่ ลูกศรตัวด้านล่างคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยตึ๊บนะคะ แล้วก็กดเลือกตัวข้างล่างตัวนี้นะคะ ที่พี่วงไว้นะคะทำตามนะคะ ก่อนที่เขาศึกษาดูไว้นะคะพอกดเข้าไปตัวนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ตึ๊บนะคะ เราก็ต้องมาแตะตัวนี้ด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนะเรามาแตะตัวนี้นะคะ เข้าใจไหมคะ ส่วนตัวนี้นะคะด้านล่างคือตัวที่พี่วงกลมไว้เนี่ย คือไม่ต้องมาแตะนะคะ ไม่ต้องมาแตะมันเลย นะคะ แตะเฉพาะที่พี่ขีดถูกตัวนี้เท่านั้นนะคะ นี่คือวิธีการเริ่มงานนะคะ แล้วก็แตะเข้าไปเลยนะคะ มันก็จะติ๊กถูกขึ้นเห็นไหมคะ พอติ๊กถูกขึ้นปุ๊บนะคะ เราก็มากดตรงเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นนะคะ ก่อนที่เราเช็คดูก่อนเริ่มต้น เดี๋ยวพี่จะให้มาดูตรงนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เข้ามาดูตรงคำว่า ประวัติ เอ้ย แผนที่ค่ะ โทษทีค่ะ แผนที่ตรงนี้นะคะ น้องๆต้องเข้ามาดูแผนที่ก่อนว่าน้องๆเนี่ยอยู่ในโซนหรือเปล่านะคะ ถ้าน้องๆอยู่ในโซนถึงกดเริ่มต้นการใช้งานได้เลย เริ่มต้นทำงานได้เลยนะคะ นี่ค่ะ โซนสีฟ้าๆจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คือตอนนี้ พี่อยู่ในโซนนะคะ ถ้าหนูอยู่นอกโซนตรงแถวๆตรงพวกนี้นะคะ ที่พี่วงไว้นี่นะคะ นี่นะคะ ถ้าหนูอยู่นอกโซนแถวเนี้ย เนี่ยที่พี่ขีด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 เนี่ย หนูจะไม่สามารถกดเริ่มงานได้เลยนะคะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนที่อยู่ในโซนนะคะ อยู่ในโซนสีฟ้าๆตรงเนี้ยนะคะ เนี่ยแถวสีฟ้าๆตรงเนี้ยที่พี่ขีดขีดอยู่เนี่ย คือ สามารถกดเริ่มงานได้เลยนะคะ ทุกคน นี่คือพี่อยู่ในโซนแล้วพี่ก็จะไปกดเริ่มงานเลยนะคะ ค่ะ สักครู่นะจ๊ะ พี่กดเริ่มต้นงานก่อน เดี๋ยวพี่เข้างานไม่ทันนะคะ ทุกคน มาสอนเพราะว่า เดี๋ยวจะไม่ได้กลับมาทำคลิป แพนด้าแล้วก็คือถือโอกาสแบบว่า ทำทีเดียวเลยนะคะ ให้ทุกคนเข้าใจได้กดเริ่มงานไปเลยเนาะ แล้วก็กดเริ่มต้นเข้าทำงานปุ๊บนะคะ ถ้าขึ้นคำว่าพร้อมแบบนี้คือว่าเราพร้อมที่จะทำงานแล้วนะคะ คือจบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคือว่าเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว ต่อไปนี้ก็คือว่ารอออเดอร์เด้งเข้ามาอย่างเดียวค่ะ นี่ค่ะ ตรงคำว่าออเดอร์เห็นไหมคะที่พี่วงด้านล่างสุดนะคะ ตรงคำว่าออเดอร์นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้านี้อยู่นะคะ ทุกคน อยู่ตรงหน้าสถานะอยู่นะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ถ้าขึ้นว่าพร้อมอย่างนี้คือจบแล้ว เราไม่ต้องสนใจ เราติ๊กมาตรงออเดอร์ รอออเดอร์เข้ามาค่ะ เห็นไหมคะ เราติ๊กมาตรงหน้าออเดอร์ใช่ไหมคะ ติ๊กตรงนี้ค่ะ ตรงหน้าออเดอร์มันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ คุณไม่มีงานค้างใดๆนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันมีออเดอร์เข้ามานะคะ มีออเดอร์เด้งเข้ามา มันก็จะขึ้นให้รับนะคะ จะขึ้นคำว่ารับ เราก็กดรับแล้วเราก็ไปเอาออเดอร์ตามปกติเลยนะคะ ทุกคน เอาออเดอร์เลย เนาะ แล้วก็ ต่อมาคือ ด้านที่ประวัตินะคะ ตรงแผนที่พี่บอกไปแล้วนะ คือว่าเริ่มงานกดเริ่มงานเข้าโซนอะไรยังไงเมื่อกี้พี่บอกไปแล้วเนาะ นะคะ พี่จะมาสอนคร่าวๆเนาะ แล้วก็พอให้ถูๆไถๆพอได้เป็นกันก่อนนะคะ บางคนก็บ่นกับพี่นะว่า เขาไม่ได้สอนอะไรเลย เขางูปลาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้มาแล้วก็ทุกคนก็ต้องได้มาศึกษาอันนี้เองมาค้นหาใน YouTube เอง พี่ก็อยากจะสอนให้เข้าใจมากที่สุด ไม่อยากจะเฟกตัวเองพูดอันนี้นะคะ พี่อยากจะพูดประมาณว่าเหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนนะคะ ให้ทุกคนได้สื่อสารได้เข้าใจง่าย ๆนะคะ เหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนเหมือนพี่น้องคุยกันอย่างนี้เลยนะคะ คุยแบบ เหมือนเพื่อนคุยกันไปเลยอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องมาเฟกไม่ต้องมาหลักการอะไรมากมายนะคะ ก็จะสอนในสไตล์ของพี่คือให้ได้เข้าใจได้มากที่สุดนะคะ ค่ะสำหรับใครที่ว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คลิปนี้ดียังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามให้พี่ด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมาเลยนะคะ ต่อเลย ต่อมาก็คือ ประวัตินะคะ ประวัติตรงนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถเข้ามาเช็คได้ว่าตัวเองนี่คือ ทำงานเนี่ย ตัวเองได้เท่าไหร่แล้วนะคะ เห็นไหมลูกศรมันมีบอกอยู่นะคะ ลูกศรตัวนี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ ลูกศรตัวเนี้ยเห็นไหมที่พี่บอกเนี่ย มันก็จะมาบอก มันก็จะมีบอกอยู่นะ ว่าเลื่อนไปดู ว่าตัวเองได้งานได้ เงินเท่าไหร่แล้วอะไรยังไงเราสามารถเลื่อนไปดูได้เลยค่ะ นี่เห็นไหมพี่เลื่อนอยู่นะตอนนี้แต่พี่ไม่ได้วิ่งมาหลายวันแล้วนะเพราะว่าพี่จะเลิกวิ่งแล้วไงเนี่ยวันนี้19ตัวนะคะ เห็นไหม มันสามารถเลื่อนดูได้นะคะ เลื่อนดูได้ตามลูกศรที่พี่บอกเห็นไหมถ้าเราจะเลื่อนไปทางขวานะคะแล้วก็ เลื่อนลูกศรไปทางขวาค่ะ เลื่อนดูสามารถเลื่อนดูได้เลยอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะเนาะทุกคนพอเข้าใจเนาะตรงนี้เนาะค่ะ ทุกคนก็จะสามารถคิดเงินได้เลยว่าตัวเองได้เท่าไหร่นะคะ สมมุติว่า9ตัว9ตัวเองอยู่ batch ไหนล่ะ ตัวเองอยู่ batch 6สมมุติว่าตัวเองอยู่ batch 6ตัวเองได้30ตัวเองได้ batch 1 batch 6ได้ออเดอร์ละ36 บาท36คูณ9ได้เท่าไหร่36คูณ19ได้เท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะค่ะต่อมานะคะ ต่อมาก็คือรอบยอดรวมรายการนี่ค่ะรวมรายการนะคะเป็นอันสุดท้ายนี่นะคะ สิ่งสำคัญมากนะคะสำคัญมากทุกคนฟังดูดีๆนะคะ ลงรวมรายการนี้คือว่าถ้าเราวิ่งงานเสร็จสรรพนะคะ เราต้องไปดูที่ยอดรวมรายการตัวนี้นะคะ ค่ะ แต่บางคนนะคะ ไม่ทราบนะคะ แต่ก็จะมาดูตรงนี้กันค่ะ ส่วนมากวิ่งงานเสร็จก็จะชอบมาดูตรงนี้กันนะคะ แล้วก็จะไปโอนยอดนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ ยอดตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้นนะคะ ไม่ใช่ยอดโอนเงินนะคะ ยอดโอนเงินทั้งหมดอยู่ที่ตรงรวมรายการคือตรงนี้นะคะ ค่ะ อยู่ที่ตรงนี้นะคะ เราทำงานวิ่งงานเสร็จเราเข้าไปเลย ยอดรวมรายการเลยนะคะ กดเข้าไปเลยตรงรวมรายการนะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยมันขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ นะ เดี๋ยวนี่ออเดอร์เด้งเข้ามาพอดีเลยน้องๆได้ดูเลยเห็นไหมโชคดีมากเลยค่ะนี่นะคะพี่ขณะที่พี่กำลังบันทึกอยู่แกมีออเดอร์เด้งเข้ามานะคะโชคดีมากเลยค่ะค่ะนี่เลยนะคะเราเห็นมันว่ารับไหมคะตรงออเดอร์นี่นะคะ กดคำว่ารับเลยนะคะนี่นะคะอยู่ๆมันเด้งขึ้นมาเลยนะคะโหโชคดีมากเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะคำว่ารับนะคะเรากดเข้าไปเลยรับไปเลยนะคะพอมีออเดอร์เด้งเข้ามาเรากดคำว่ารับเลย เดี๋ยวสักครู่นะรับ ปุ๊บนี่นะคะ ร้าน อะไร เดี๋ยวก่อน ร้าน โกอิชาเหรอนี่นะ กิโกชาหรือว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ค่อยคล่องเหมือนกันค่ะ นี่นะคะตรงกม.8นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ไปรับนะคะเราก็เขียนเราก็ไม่ต้องไปกดอะไรแล้วนะคะก็คือว่าเราไปรับลูกค้าได้เลยนะคะ เราไปรับอาหารได้เลยโทษทีค่ะเราไปรับอาหารได้เลยนะคะเราก็กดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ ตรงที่เป็นซ่อมนี่เห็นไหมเนี่ยตรงซ่อมนี่ที่พี่วงไว้ตรงนี้ถ้าเราจะไปรับอาหารนะคะเราก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปเลยปุ๊บนะคะมันก็จะเด้งขึ้นมาตรงแผนที่ให้เราไปวิ่งรับ อาหารให้ลูกค้าค่ะ อันนี้ แล้วก็ อันนี้ทุกคนจะไม่สงสัยหรอกเนาะเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่นะคะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะคำว่าเริ่มตรงนี้นะคะกดเข้าไปตรงนี้คำว่าเริ่ม มันก็จะเป็นขึ้น GPS ให้เรา เลยนะคะว่ามันอยู่ตรงไหนเห็นไหมคะกี่ร้อยเมตรคะ300เมตรเองเห็นไหม ขึ้นอยู่ตรงนี้ค่ะดูได้กี่ร้อยเมตรกี่นาที300เมตรนะคะ2นาทีเองนะคะ จากนี่นะคะเราก็ขี่ไป มอไซค์ก็จะวิ่งตึ๊ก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 ไปจนถึงจุดหมายนะ โอเคนะคะทุกคนทุกคนเข้าใจนะคะตรงนี้ในการรับออเดอร์นี่โอ้โหโชคดีมากเลยนะคะอยู่ๆเด้งเข้ามาเฉยเลย ในขณะที่บันทึกอยู่ นะคะ ค่ะต่อมาเดี๋ยวยังพูดตรงนี้ค้างไว้ยังไม่จบนะคะเดี๋ยวบันทึกเสียงเสร็จแล้วพี่ก็จะรีบไปเอาออเดอร์ให้ลูกค้านะคะ ตรงคำว่ารวมยอดรวมรายการตรงนี้นะคะทุกคน เห็นไหม เห็นคำว่ารวมรายการตรงนี้ไหมกดเข้ามาใช่ไหมที่พี่บอกไว้ใช่ไหมกดเข้ามาเลยนะคะตอนเลิกงานทุกคนวิ่งงานเสร็จเลยกดเข้ามาตรงยอดรวมรายการพอจดตรงเข้ามาตรงยอดรวมรายการเสร็จนะคะทุกคนทุกคนดูตรงยอด.00 บาทนี้ใช่ไหมคะให้ทุกคนดูตรงนี้เป็นหลักเลยนะคะว่ามันมียอดเท่าไหร่สมมุติว่ายอดมันมี 1,500 อย่างนี้ ทุกคนก็ต้องไปโอน 1,500 นะคะให้ลูกไปโอนใส่บัญชีตัวเองธนาคาร ไทยพาณิชย์นะคะที่ทำการหักโอนอัตโนมัตินะคะบริษัทเขาจะหักเองนะคะ เราไม่ต้องไปสนใจว่า จะหักยังไงอะไรยังไงนะคะ ทุกคนที่เข้ามาใหม่ๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ เขาจะมีการทำหักโอนอัตโนมัตินะคะ ยอดมันขึ้น550สตางค์อย่างนี้50บาทจุด50สตางค์อย่างนี้คุณก็ต้องโอนไปเท่าไหร่คะทุกคน ทุกคนก็ต้องโอนไปให้เต็มเลยนะคะ600บาทเลย ทุกคนต้องโอน600บาทนะคะ ทุกคนโอน550สตางค์ทุกคนจะโอนได้ไหมมันโอนไม่ได้นะคะ ทุกคน ทุกคนจะไปโอน500ก็ไม่ได้ค่ะ ขาดนะคะ มันขาดนะคะ มันขาด50บาทจุด50สตางค์ทุกคนโอนไปเลย600ค่ะ แต่ยอดเขาก็จะหักแค่550.50สตางค์แค่นั้นค่ะ เขาก็จะหักแค่นั้นทุกอันที่เหลือก็จะเป็นเศษไปนะคะ ห้ามขาดนะคะ ทุกคนห้ามขาดนะคะ เกินได้แต่ห้ามขาดเด็ดขาดแม้แต่สตางค์เดียวก็ห้ามขาดเลยนะคะ เพราะไม่ฉะนั้นคุณจะโดนปิดตารางงาน3วันนะคะ เดี๋ยวนี้กฎเขาออกมานะ แล้วก็โดนปรับอีกวันละ100นะทุกคน มันก็เสียเวลาเราเนาะ เราทำงานเนาะ วันหนึ่งเราก็ทำงานได้ตังค์ แต่อยู่ๆเราต้องมาโดนพักงานเพราะเรา ลืมโอนตังค์อย่างเงี้ย พี่ก็เคยลืมนะ เหมือนกัน พี่ก็เคยลืมนะคะ ทุกคนพอเข้าใจเนาะ ถ้าสงสัยตรงไหนอะไรยังไงนะ ก็คอมเมนต์สอบถามพี่เข้ามาได้เลยนะสำหรับอันนี้นะ เดี๋ยวพี่ต้องรีบไปแล้วนะ พี่ต้องรีบไปเอาของให้ลูกค้าก่อนนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มาสอนการเข้างานนะคะ แต่ว่าเลือกตารางงานสิ เลือกตารางงานทุกคนรู้หรือยัง บางคนยังไม่รู้เลยว่าเลือกตารางงานอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้สอนรัวๆเลยแล้วกันอะตรงเข้ามาตรงที่กะทำงานนะคะ ทุกคนเห็นขีด3ขีดด้านบนตรงนี้ไหม นี่เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะ ขีด3ขีดด้านบนตรงนี้ไหม เห็นไหม ตรงนี้ที่พี่วงกลมไว้เนาะ พี่ใช้แอปบันทึกหน้าจอนะทุกคน มันก็จะ พี่ก็ใช้ไม่ค่อยคล่องหรอก แต่พี่ก็พยายามที่จะ ทำให้น้องๆเข้าใจเนาะ โอเค กดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไปตรง3ขีดที่พี่วงไว้ กดเข้าไปเลย ตึ๊บ แล้วก็ตรงกะทำงาน ทุกคนเห็นคำว่ากะทำงานไหมคะ อันแรกเลย กดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้าไปปุ๊บ นะคะ รอหน่อย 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 นี่ค่ะ กดเข้าไปปุ๊บนะคะ สมมุติว่าเลือกตารางงานนะ เดี๋ยวพี่จะ อันนี้พี่เลือกเต็มไว้หมดแล้ว แต่พี่จะลองหาดูตรงที่มัน นี่นะคะ สมมุติว่าทุกคนเลือกในเขตไหนนะคะ เขตไหน ทุกคนให้มากรองตรงนี้ได้จ้ะ เข้ามากรองได้นะคะ เข้ามากรองคืออะไรเหรอพี่ ก็เข้ามากรองในโซนที่ตัวเองอยู่ไงคะ โซนที่ว่าตัวเองอยู่โซนอะไรล่ะ ตัวเองอยู่โซน นี่นะคะ กดเข้ามาเลยนะคะ ตรงคำว่ากรองเมื่อกี้นะคะ ทุกคนอยู่ในโซนไหน โซน3วาสายไหม หรือว่าอะไรยังไงนะคะ มันมีเลือกให้เลือกโซน คุณก็มาติ๊ก แล้วคุณก็กด นี่ ตัวนี้นะคะ มันอ่านว่าอะไรพี่ก็อ่านไม่ค่อยคล่องหรอกเนี่ยนะกดตัวนี้นะคะพอกดตัวนี้มันก็จะได้โซนที่คุณกรองมันก็จะมองเห็นเฉพาะโซนของคุณก็คือ สมมุติว่าคุณเลือก3 วามันก็จะเห็นแค่3 วาสายไหมก็จะเห็นแค่สายไหมอย่างนี้นะคะ ค่ะ แต่สำหรับพี่เลือกแล้วนะพี่ก็จะไม่กรองไม่อะไรเนาะแต่พี่มายกตัวอย่างให้ดูเฉยๆเนาะแล้วต่อมานะคะ ทุกคนสมมุติว่าตารางนี้เป็นตารางงานว่างเปล่าเลย ตารางงานนี้คือบางนานะตารางงานตรงนี้คือเป็นบางนานะทุกคน นี่นะตรงนี้เป็นบางนานะคะ ค่ะทุกคนทุกคนอยากได้ตารางงานบางนาใช่ไหมคะทุกคนจะเลือกใหม่พี่เลือกยังไงเหรอเลือกตารางงานเลือกวันหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่ค่ะ ทุกคนเลือกไว้ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ เลือกไว้ทั้งอาทิตย์เลย ทุกคนกดเข้ามาตรง take ตรงนี้นะคะ การเลือกตารางงานนะคะ ถ้าทุกคนอยากได้ตารางงานอันนี้นะคะ ให้ทุกคนกดคำว่า take นะคะกดคำว่า take เข้าไปเลย เดี๋ยวพี่กดให้ดู กดคำว่า take อย่างนี้นะคะ นี่ แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนกดตัวนี้อีกทีนึงนะคะ แต่พี่ไม่กดนะ เพราะว่าพี่มันไม่ใช่พื้นที่ของพี่ที่พี่ต้องไปวิ่งบางนานะ พี่วิ่งอยู่ที่โซนสามวาพี่จะไม่เลือกนะคะ นี่พี่ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆเนาะ นี่ค่ะ ก็กดเข้ามาตัวนี้เลยนะคะ แล้วตารางงานถ้าสมมุติว่าเลือกเสร็จแล้วตารางงานมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะทุกคน ตารางงานมันก็จะขึ้น มาเป็นแบบนี้ค่ะ ขึ้นสีเหลืองๆคำว่าเสนอเปลี่ยนอย่างนี้คือเราได้แล้วนะคะ นี่นะ ขึ้นแบบนี้นะคะสามวาตรงนี้คือเสนอเปลี่ยนนี่คือเราได้แล้วนะคะ ขึ้นแบบนี้คือเราได้ตารางงานแล้วนะคะ ก็ต่อมาก็คือว่าโอ้ยมีธุระสำคัญมากเลยนะคะ อันนี้ในกรณีที่ว่าเรามีธุระสำคัญนะคะ อันนี้คือเลือกตารางงานเนาะเลือกตารางงานเป็นแล้วเนาะทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วเนาะ สมมุติว่าทุกคนมีแบบว่าธุระสำคัญพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้นะคะ แต่ทุกคนแบบว่าอยากจะเสนอเปลี่ยนตารางงาน สมมุติว่ามีธุระวันเสาร์นะคะ มีธุระวันเสาร์แล้วกัน ให้ทุกคนกดเข้ามาที่เสนอเปลี่ยนนะคะกดเข้ามาตรงเสนอเปลี่ยนยังไง ก็กดเข้าไปเลยค่ะ เสนอเปลี่ยน แล้วก็กดอีกทีนึงค่ะ แต่พี่จะไม่กดนะ เพราะว่าพี่ไม่เสนอเปลี่ยนนะ แต่กดไปตารางงานหายเลยนะคะ เพราะตารางงานหายากมากตอนนี้ แล้วก็กดตัวนี้ค่ะ ตารางงานก็จะขึ้นคำว่า เสนอเปลี่ยนไปนะคะ แต่มันจะให้กดคำว่ายกเลิก มันก็จะมีคำว่ายกเลิกอะไรอยู่นะ แต่ว่าถ้า ลองกดดูไหมวะ ลองกดดูแล้วกัน ตึ๊บนี่ค่ะนี่ค่ะ มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็กด ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนใจเราไม่อยากไอ้นี่แล้วเราก็กดยกเลิกได้ค่ะ confirm นี่นะคะ นะคะเรากดยกเลิกได้นะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจะเสนอเปลี่ยนเราก็เสนอเปลี่ยนไปเลย off อีกทีนึงนะคะ มันก็จะขึ้นว่าอย่างนี้นะคะ ถ้ามีคนเอาตารางงานเราไปตารางงานตรงนี้เราจะหายเลยไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวกดไว้ก่อน <laughs> กลัวเขาเอาไป ค่ะ ตารางงานก็จะหายไปเลย มันก็จะไม่มีขึ้นคำว่าเสนอเปลี่ยนหรือว่าอะไรเลย มันก็จะหายเป็นโล่งว่างเปล่าไปเลยนะคะ ทุกคนทุกคนก็สามารถไปทำธุระได้เลยนะคะ แต่ถ้ามันยังขึ้นว่า มันยังขึ้นสีเหลืองๆอยู่นะคะ ทุกคน มันยังขึ้นสีเหลืองๆแบบนี้อยู่ ทุกคนห้ามปล่อย no show เด็ดขาดนะคะ no show คือใบเตือนที่พี่บอกไปแล้วมันเปรียบเสมือนใบเตือนแหละพี่ว่านะ no show นะคะ อย่าปล่อยนะคะ มันมีผลต่อการคำนวณ VAT นะคะ ทุกคนพอเข้าใจเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ก็มาสอนรีบๆเนาะมาสอนคร่าวๆหวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆไปพอได้ทำงานได้อยู่เนาะทุกคนเนาะพี่ก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีค่ะ